สวัสดีครับผม มื้อนี้มาหาหนออ้อยครับ นี่ครับผม เอาออกไปนี่ป้าตอน คุณคุณครับ นี่มือลกเลยนี่ครับ
มันมันนอนสั่นเนาะ
นอสั่น เราก็ลกได้ไล่ละ
ปลูกของมันด้วย
เอาไปแกงใส่หน่อไม้ครับใส่เห็ดหูหนูครับผม เออใส่หนอคาครับ รสชาติก็สิส้มๆ ใครบ่เคยกินครับ นี่ครับ
ผมจะเขียนเป็นอสคือกัน
เบื้องนี้ครับเป็นบ่ กำลังหอบออกไปครับเล็กน้อย ทางในบ่มีย่ายของมันเป็นล่ะ เออ ข้างใต้เขาแค่นล่ะ
พ่อเราจะบอก
บ่ พ่อล่ะก็
เดี๋ยวเวลา เอาแต่ของเมีย
อืมครับ
ถ้าบ่เมียน้ำเฮาดอกถ้าขี่มอเตอร์ไซค์มาน้ำกุ่น
อ๋อเอาแตะของเมีย
เอาแต่ของเมียซื้อ
อืม อันนี้ภาพสวนหมกตัวดินด้วยนี่ครับตรงนี้ครับ นี่ครับ มือลกมาเองครับลกนออ้อย พอตอนจะเข้าไปนะหก พอตอน จะเข้าไป เกือบกับบ่ใส่
ผักเนาะ
อืม
โอ้ย
โอ้ย
ใส่หยา
หมุนงาอ้อย นี่ครับหานอแบบอวบๆด้วยครับ
ผัก
นี่ครับ นี่ครับผมนออ้อยครับมองนี่ดึงได้เบิดเลยนะครับเนี่ย แต่ว่านอนสิบ่ใหญ่ นี่ครับ นี่ครับ ยายเป็นกำลังลกนออยู่ โอ้ย เอ้แม่น ครับผมนี่ครับเดี๋ยวไปแกะบ้านเลยครับผมเอาซ้ำนี่แหละครับพ่อแกงซ่องแกงครับ นั่นก็มีนอคาน้ำครับ เมืองครับผมงามงามครับนออ้อยคลิปนี้ก็จบซ้ำนี่เด้อครับ สวัสดีครับ